ผู้บริหารนะครับธนาคาร Orico ประเทศไทยนะครับเป็นนะฮะผู้บริหารมาจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้มาเยี่ยมเฮียที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ดูน้องๆนะครับ ดูต้อนรับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค
แล้วก็ ให้อีกทีค่ะ
thank you อ๋อได้ครับพี่เกศขอบคุณครับ
ให้อีกทีค่ะขอบคุณค่ะ ช่วงนี้จะ ประชุมเยอะหน่อย
แล้วมาวันนี้เนื่องด้วยโอกาสอะไรบ้างครับจะได้
ก็ พี่เนี่ยรู้จักเฮียดีแต่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขายังไม่รู้จักก็เลยเล่า
<laughs>
story ของสมชายคาร์เซ็นเตอร์ให้เขาฟังว่าเอ้ยเป็นที่ที่เราต้องมา
อ๋อ
แล้วก็ต้องให้การสนับสนุนเพิ่มเติม
อืม อืม
อาจจะมี น้องธีรทัศน์อยู่แล้ว
ครับ
ว่าอาจจะค่อนข้างไกลแต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ให้เรามาประจำที่นี่ถูกต้องไหม
อืม
ก็อยากจะมาเพิ่มความสัมพันธ์ให้มากขึ้น
อืม ครับพี่เกศ
นะคะแล้วก็ อยากจะมาฟัง
And then the third one, you pay for the quality, but then the price is
บอกเลยขายเท่านี้นะประกันมีไหม Price and insurance includes down
ดาว
deposit pay per month
เป็นไงโทรหานะคะเชิญไปดื่มกาแฟที่ออฟฟิศนะคะ
ได้ครับพี่เกศได้ครับพี่ ขอบคุณที่ให้เกียรติและมาในวันนี้นะครับพี่เกศ
ยินดีค่ะเดี๋ยวว่าใหม่ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับครับครับพี่จะเป็น
ค่ะ
dealer ที่ดีลูกค้าที่ดีนะครับ
สุดยอดอย่างเงี้ยแล้วชอบมาก
win กับ win นะครับ win win ด้วยกัน
ดีค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
thank you good luck to you โอเค bye bye
บ๊ายบาย ค่ะ
bye bye ครับ bye bye ครับ bye bye พี่
น่าจะ ได้
<laughs> ได้ครับพี่ยินดีครับพี่ ได้ครับพี่ได้ครับพี่ ครับพี่ ไปโชคดีนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับพี่ แล้วน้องคนหนึ่งไปไหนละ ยินดีนะครับและรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ ผู้บริหารนะครับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับของบริษัท Orico ประเทศไทยนะครับ ให้สินเชื่อนะครับดอกเบี้ยพิเศษต่ำนะครับเฮียนะครับได้รับข้อเสนอดีๆนะฮะพี่เขาถามว่าต้องการให้ช่วยอะไร อยากให้ เงื่อนไขง่ายๆให้ทุกคนเข้าถึงสินเชื่อรถ ราคาดี ผ่อนดีและนะครับค่าใช้จ่ายไม่สูงอนุมัติง่ายนะครับ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ